โอ้ เป็นอะไรเอ่ยหนุ่มเบียร์ เบียร์เป็นยัง ฮะ เป็นไร เป็นยังล่ะ โอ
มองดึง้ดับมึงไหนวะ
ฮะ
มองดึงดับมึงไหนวะ
มันบ่ดับติรถ คือบ่ดับ
มึงไหนวะ
ยกปั๊มหมดแล้ว เข้าเกียร์ดับอ่ะ อ๋อ โอ้ ยกหัว งานเข้าแล้วหนุ่มเบียร์ ฟ้าบันดาล หัวลงอีก เอา หนุ่มเบียร์หนุ่มเบียร์ ล็อกวะ นี่ตัวดึงดับนี่ นี่ นี่ดับแล้ว มันเข่าเกียร์อะไรวะติ โอ้ทำไมมันเลื่อนออกไปอย่างนั้นนี่ ใช่มันขาดบ่เบียร์ น็อตแท่นเครื่องก็หลวมตัวนี้ โอ้น็อตแท่นเครื่องแท่นเกียร์
นี่เนี่ยเป็นสิ
โอ้ถอดออกได้เลยมั้งนั่น ขาดละมั้ง งานเข้าแล้วทีนี้เข้าเกียร์บ่ได้เลยติ
อันนี้มันหลุดป่ะ งามันอยู่สี่อยู่แล้ว
ตัวนี้เบรกมือ
นั่นนะ
มันเป็นยังสี่ละบ่ใส่นี่คือเขาบ่ใส่แล้วเบรกมือนี่ ตัวนี้ก็คือ ไอ้ ขาเกียร์ ขาดเลยน่าจะขาดนะเนี่ย
นี่
แรงโพดบ้านี่ฮะ
เฮ้ย ที่มาหลบอยู่นี่ มาสิใส่เกียร์ลงไปหุ่น
เข่าบ่ได้เลย
ตาย
หนุ่มเบียร์ฟ้าบันดาลก่อสร้าง
เนี่ย
โอ้มันขาด มันขาดให้มันหลุดเบาวะ คือเป็นอย่างสี่
จักวะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอย่างนี้ ตามช่าง นี่เอา แม่เดินอ้อมมาแป๊บเดียว หนุ่มเบียร์ดันเข้าไปแล้วครับ เหมือนมันเลื่อนออกมา เอาลองดูทีนี้ มันแรงเกินไปหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะมันเลื่อนออกมาอย่างนี้แล้วยัดเข้าไปได้ด้วยนะ โอ้วิเศษจริงๆรถคันนี้วิเศษจริงๆหนุ่มเบียร์ อ้าวขั้วแบตทำไมเป็นอย่างนี้เบียร์ ดำมันลงบ่ล่ะ
ลง
อันตรายด้วยนะนี่ นั่งดีๆระมัดระวัง เอายางมัดคล้องเอาไว้ก่อน
ใส่เกียร์เลย
ดูซิมันเป็นยังไงอาการของมัน คล้องเอาไว้อย่างนั้นแหละ
จะลองใส่เกียร์มันใส่เดี๋ยว แห้งจริง
เอาละครับวางหัว ยกขึ้น ตัวนั้นทางมันเดี๋ยวล็อกไปมันก็เขา มันเข้าเหรอ เอาดึง ยกอีก อยู่แล้ว อย่างนั้นแหละ อยู่แล้วตัวนั้นก็โตล็อกเซฟหัวซื่อๆ ลองดู หนุ่มเบียร์ นี่เป็นตัวแรงของฟ้าบันดาลเลยนะล็อกกี้สีเขียวคันนี้ ควบคุมโดยหนุ่มเบียร์ครับ จากเด็กออยเลอร์มาเป็น เด็กหกล้อ เลื่อนไหม ลองโยกดูแล้ว มันอยู่แล้วนั่นน่ะ เลื่อนออกมาเฉยๆใส่ขั้วแบตก่อน
ปวด
มอมแมมเหลือเกินหนุ่มเบียร์มอมแมมเหลือเกิน
แม่งน้ำมันดี พี่แม่งเอ้ย
เนี่ย
ปวดแม่งเลยนะ
นี่เป็นภายในครับภายใน ไม่รู้อะไรเป็นอะไรระยงระยางเบาะเบอะ เดิมๆครับเดิมๆเบาะ มีผ้าขาวม้าด้วยผืนหนึ่งเอาไว้ห่อหน้าเวลาฝุ่นเยอะ หน้าปัดหน้าจอนะครับทุกอย่างยังครบหมด มีแก้ม หน้าฝั่งขวา นี่ ไฟเลี้ยวเปิดอยู่ในหน้ารถนะ ใช้มือโบกเอา <laughs> วิ่งปากบ่อครับ โน่นมาแล้ว10 ล้อลุงพล ลุงพลกับหนุ่มเบียร์ครับ สองคันลุยกันมันๆ ลุงพลนี่10 ล้อ หนุ่มเบียร์นี่6 ล้อครับ เอายางในรถจักรยานยนต์ครับ ไปคล้องไว้อีก เอาให้แน่น มันเลื่อนออกมานะครับเนี่ย ไอ้แกนตัวนี้มันเลื่อนออกมา ยัดกลับเข้าไปใส่เกียร์ได้เฉยเลย เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ก็ได้ความรู้นะสำหรับผมนี่ก็ได้ความรู้อีกเพราะ ผมไม่เคยเจอแบบนี้ ใครรู้ว่า มันเป็นอะไร ทำไมมันหลุดออกมาอย่างนี้จับยัดใส่เข้าไปแล้วใส่เกียร์ได้ ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ เป็นไงเบียร์ พร้อมยัง
แม่งเลย
อะไร น้ำมันเบรกหมด เฮ้ย เหมือนชีวิตอยู่บนเส้นด้ายเลยนะเนี่ย โอ้โห
บึ้งว่ะ
โอ้ไม่มีเลยสักหยด <laughs>
ดีอยู่มี
ดีที่มีน้ำมันสำรอง ไอ้ดีอยู่ที่มันมีสำรอง แต่ว่ามันไม่ดีที่มันไม่อยู่ข้างในนี่เนี่ย เหมือนตายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะนี่เบียร์ ขาข้างหนึ่งดิเข้าไปอยู่ในโรงแล้วนะนี่ โอ้โห หวาดเสียวมาก ชีวิตนี่เหมือนอยู่บนเส้นด้ายเลย ใส่ขั้วแบตขั้วแบตก็ใส่ง่ายเหลือเกิน สวมมาแค่นี้อยู่เลยนะ
บ่ อ้าว
เอาอะไรอีก หาเหล็กไปเคาะ ขั้วแบตซะหน่อย โอ้ทำไมมันอนาถาแท้นี่ฮะ แน่นไหม แน่นแล้ว อนาถาเหลือเกินหนุ่มเบียร์ ฮะ นี่แหละคนจะเก่งก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละเนาะเบียร์เนาะ อนาคต จะเป็นเถ้าแก่อยู่
ช่วยแบบนี้ไป
เอาลองดู อ้าว ขึ้นไปแล้ว <laughs> นี่วางดำนิ่มด้วย เอาจวดเลย นั่น ไปได้เฉยเลยครับ จับยัดใส่แล้วก็ เอายางในรัดเอาไว้แล้วก็ลุยต่อ ไปแล้ว นี่สุดยอด สุดยอด ขนดินกลับไปด้วยอีกครึ่งกระบะอีก โอ้ หนุ่มเบียร์ โอเคครับผม ลาไปก่อนละ สวัสดีครับ